Double O two
This is a journey into sound.
อ่าฮะ ดูที่นาฬิกาเห็นว่าเวลามันยังเดินต่อไม่อาจจะตีราคาของถ้อยวาจาให้เป็นเงินหรอก เห็นประกายไฟต้องเติมน้ำมันเป็นเพลิงก่อเหมือนใช้ปากกาที่ธรรมดาเพื่อเปลี่ยนจากบาร์ให้เป็น burn ถึงครา Turn ศัพท์ที่บัญญัติให้เป็นกาพย์ยามีหลักที่ยังหนักไว้เป็นปรัชญาสากที่มันหักจะประดับด้วยสระให้ประจักษ์กันว่าปากก็เป็นศาสตราคำพลัดกันสลับตอนสกัดบาร์กำหมัดและตวัดมันด้วยปากกาเสิร์ทคำมาเป็นตับเพื่อสลักลงบนฝักให้ตระหนักถึงว่าดาบมันจะหักคาไม่ใช่อาอาแต่พยัญชนะเป็นเพลงบรรเลงแบบเป็นกันเองให้ไปเปิดฟังไม่ใช่ผักปลาให้ไปเปิบกันเพราะว่า hip hop is not กิ๊กก๊อกเข็มวินาทีส่งเสียง tiktiktok เตือนว่าถ้าเกิดยังไม่ทำก็คงไม่ทันเลยจัดแนวเพลงถนัดคงจะได้ยินถ้าหากว่าเกิดทันเก็บรำบรรจุไประเบิดคำให้เสียงมันลั่นเหมือนว่าเออเกลิกเหมือนคนในฮอลล์คอนเสิร์ตที่มีสิบพันบางคนอาจจะฟังผิดเห็นต่างเป็นนานาจิตตังส่วนผมก็แค่อยากจะ flip กันไปทีละนิดแบบไม่คิดจะปิดบังอะเพลงที่แล้วสไตล์ผม mix มันมันดูกันแบบว่า flip ทันควันอยากจะพลิกอีกพันคำสำหรับทุกคนที่ได้ลองคลิกมาฟังจะเสิร์ฟรามกันให้ได้รับประชาเหมือนกับในภัตตาคารแต่ว่างามเหมือนกับพิพิธภัณฑ์ไม่สนแต่ว่าผมจดแล้วก็จำมาไว้ก่อนที่พิชิตรางวัลผมจะไม่ทิ้งกลางคันขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้ผมไม่ต้องฮิปลำพังผมเลยคิดที่จะทำไม่เคยจะหยุดตั้งแต่เด็กประถมทุกคนก็รู้พูดถึง ดี บี โอ ทู โอ โซคูนั้นมันยังคงเป็นเอกฉันท์ทำมันกองจะเป็นเศษขนมจนได้เป็นกลอนเอามาแปะผนังและให้ได้ฟังกันมันๆแบบว่าเบรกถลำแต่ยังนำคำมาใช้ให้อเนกประสงค์เป็น step ผสมผมฟังแค่เหตุกับผลก่อนที่จะไปพินิจไปวิธีคิดที่ผมยัง spit ไม่เฉพาะอะไรแต่อย่าไปบอกใครเพราะผมมี trick บางคนได้เข้ามาถามทำไงกับ V Flip แบบ free tips ก็ดู ดี บี ซี แล้วถ้าทำไม่ได้ก็เอาไป remix ปีนี้ผม free tip fifteen ยังไม่บรรลุนิติจะทุบทิฐิไปรำให้ไหลเสมือนแม่น้ำยมในพิจิตรกับเพจที่มีเศษเป็น liquid ในยุควิกฤตยังแรปได้ทุกสายทุกโชว์เพราะ flow ผมมันทะลุมิติคิดสิ flip ดิเอาคำไปเก็บ keep เขาเรียกผมเด็กปลีดเจ็บจี๊ดแถมเพลงยังเผ็ดซีดผู้ใหญ่เขาเตะปี๊บส่วนผมมาเตะกระเด็นไปเกินกว่าไมค์ไกลไปอีกเจ็ด feet เพลงนี้ต้องเสร็จ please แต่อยากจะ flow ไปอีกสิบเอ็ด week อะโย่